<laughs> ดูไม่สนุกเลย
มากมารอพี่มากทุกวันเลย
โอ้ยสปอนเซอร์คนแรก
ทริปนี้เราอยู่กันที่อยุธยาครับทุกคน เราเริ่มทริปกันที่สยามาคาเฟ่ ซึ่งก็เป็นร้านที่มีทั้งเครื่องดื่ม คุกกี้ ขนมปัง ไปจนถึงเค้กเลย แล้วราคาดีมาก เครื่องดื่มราคาก็เริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้นเอง
จากใจคนทำขนม อร่อยค่ะ
และนอกจากเรื่องของกินแล้วเนี่ย เรื่องบรรยากาศก็ต้องยกให้เขาเลย คาเฟ่สไตล์เรือนไทยติดกับแม่น้ำ มีวิววัดสวยๆให้มอง คือแบบมันสวยมาก ถ่ายรูปได้ฉ่ำๆ
สมมติว่าบอกว่าเป็นชบาแก้วแกจะรู้สึกดีขึ้นไหม
คือมันชื่ออะไรนะไอ้มาอะไรนะมันอะ
มาเดี่ยว
ที่เป็นเพื่อนเพื่อนกับก้านกล้วยอะ มะแขวน
อ๋อนกเหรอ
ก็ดีกว่ามะขวิด ใช่นกเป็นนายจีดิอ่ะฉันเป็นนกดีกว่า
อุ้ยไม่กูเป็นจิตริด
ในเรื่องฉัน
ฉันไม่จิริต
อ๋อจิจิดี
โอ้ยจีแต่คนอยากเป็นจิตริดอะ
หลายตัวไม่เป็นไรมึงฝูงหนึ่งมีนกหลายตัวได้อ่ะหรือ ถ้าฉันเป็นช้างฉันขอเป็นช้างตาแดงถึงจะตัวใหญ่แต่ก็เท่
อืมเป็นแม่กันกล้วยได้ไหม
แก่จัง เดี๋ยวพี่พีบอกว่า ข้อหนึ่งไม่เคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆภายในโบราณสถานพี่บอกย้ายง่ายมากมั้ง ย้ายไงอะ
แล้วบอกว่าโบราณสถานนะก้อนหินก้อนเดียวก็ห้ามทำให้ขยับไง
เออใช่ไหมแบบนิดเดียวอะ butterfly effect อะ
ใช่
คือป้ายคำว่าเปิดเนี่ยขลังมากจริง
ปิด
เปิดและปิดที่ เอาจริงถ้ามึงไม่พูดอ่ะกูก็จะนึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของโบราณสถานไปแล้วนะเมื่อกี้ ที่นี่คือปราสาทนครหลวง ที่ที่มีทั้งพระพิฆเนศอายุกว่า 300 ปี พระพุทธบาทจำลอง และพระพุทธรูปโบราณอีกมากมาย โดยปราสาทนครหลวงเนี่ยถือเป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่เขาว่ากันว่าในอดีตเคยเป็นตำหนักที่ประทับของกษัตริย์ ระหว่างเสด็จไปนมัสการพระพุทธบาทจำลองที่สระบุรี ซึ่งมีข้อสันนิษฐานว่าที่นี่เนี่ยถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2147 ก็ถ้านับกันตามจริงเนี่ยที่นี่จะมีอายุมากกว่า 400 ปีกันเลยทีเดียว
แล้วก็ด้วยความที่เขามีจุดให้กราบไหว้เยอะมาก ก่อนจะมาแนะนำให้ดูลำดับการไหว้มาก่อนก็จะดี จะได้ไม่วนไปวนมา
こんにちは、皆さん。ごめんなさい。ごめんなさい。
ไปได้ไงล่ะ
อายิโนโมโตะ
こんにちは。
โดเรมอน ใจมือ
ได้ไง
จีสุกะ ที่ใน นิทรรศการ
จริง
เป็นเขาเรียกอะไรอะ VTR
เป็น VTR
แบบอธิบายชีวประวัติของคนสองคนก็คือคุณยามาดะ
ใช่แล้วก็ท้าวทองกีบม้าที่เรารู้จักกัน
กับ ใช่ซึ่งเข้าไปก็จะมี เขาเรียกอะไรเป็นของจำลองกับ
ใช
เหมือนหุ่นขี้ผึ้งจำลองของ
่ ใช่ใช่ใช่
ท้าวทองกีบม้าอยู่อะไรเงี้ย
ก็จะเป็นประวัติส่วนใหญ่ของหมู่บ้านญี่ปุ่นซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซนที่เป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นเก่าเลยใช่ไหม
ใช่คิดว่าใช่นะ
เออแล้วก็ renovate ให้เป็นมีความร่วมสมัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งจริงๆเหมือนมีนิทรรศการอยู่สองหลังตอนนี้
อ่า
คือมีตรงนี้
ตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนิทรรศการที่เราเล่าไปก็คือเกี่ยวกับหมู่บ้านญี่ปุ่นแต่ว่าอีกจุดหนึ่งเนี่ยคือเรายังไม่ได้เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปอีกทีว่าคือเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับอะไร
กับ ใช่ เฮ้ยโยนเหมือน YouTube ดิ
เฮ้ยงั้นเราไปดูเทศกาลต่อไปกันดีกว่า
ปิดกล้อง
ซึ่งนิทรรศการนี้เนี่ยก็จะมี VTR ที่เล่าถึงประวัติจุดเริ่มต้นของหมู่บ้านญี่ปุ่นนี้ ตั้งแต่ที่คนญี่ปุ่นเข้ามาในอยุธยาจนเกิดเป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นที่มีทั้งการค้าขายระหว่างประเทศต่างๆในยุคนั้น แล้วก็เล่าเรื่องราวของคุณยามาดะที่เป็นเหมือนผู้นำของชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในอยุธยาในยุคนั้นด้วย
ส่วนห้องที่กำเดินดูเนี่ยก็จะเหมือนพิพิธภัณฑ์ย่อมๆ ของแต่ละชิ้นเนี่ยสวยงามมาก นี่ว่าค่าเข้าเนี่ยคุ้มเลยล่ะ
ก็ค่าเข้าแค่50 บาทมันจะไม่คุ้มได้ไง
ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่หมายถึงที่นี่อ่ะ
ที่ที่เราอยู่ตรงนี้
ก็คือตรงนี้เลยแบบตอนนี้อะไรเงี้ย เป็นอยู่ที่เดิม สวยมาก เป็นชุดเกราะญี่ปุ่น
สวยมากแต่เอาจริงๆเห็นแล้วร้อนเลยอะถ้าแบบต้องมาใส่ในประเทศไทยจริงๆอันนี้คือผ้าบิงกะตะปะ ใช่ไหม
ภาพอะไรนะ
ผ้าบิงนี่ไงผ้าบิงกะตะจริงๆด้วย คือมันเป็นผ้าไทยชวา ก็คือเหมือนแบบว่ามันคือถักผ้าก็จริงแล้วก็เอามาย้อมผ้าเป็นผ้าบิงกะตะ
อ๋อ
คือมันจะอยู่ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ค่อนข้างจะ มันทำยากอะ
อ่า
นี่ธงปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเด็กผู้ชาย ซึ่งเขาจะขึ้นในวันทุกๆวันเด็กก็คือบ้านไหนมีลูกผู้ชายเนี่ยก็จะขึ้นธงปลาคาร์ฟไว้ที่หน้าบ้านหรือว่าบนหลังคาบ้าน แต่ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาโอนิกิที่จะเป็นตั้งๆเป็นชั้นวางอะไรอย่างงี้ตุ๊กตาก็คือ เนี่ยอันนี้คือโมเดลของเด็กผู้ชายที่มีปลาคาร์ฟ
เบ่งกล้ามดิ
สองข้าง
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
จะเล่นทันซะด้วยสิกู
เอาจริงๆก็กลายเป็นคุ้มนะตอนแรกมาเดินก็แบบเอ้ยมันเหมือนแบบจ่าย50 บาทมาเดินสวนสาธารณะเฉยๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปดูนิทรรศการพอไปดูนู่นนี่นั่นก็รู้สึกว่าคุ้มดี50 บาท
นิทรรศการก็แบบดูเพลินอะแล้วแบบเออถ้าเป็นความรู้ก็ดีก็แบบเพลินเพลินเย็นด้วยจริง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 แล้วนี่ว่าถ้าเป็นช่วงแบบช่วงนิทรรศการของเขาหรือแบบว่าวันหยุดอะนี่น่าจะมีให้เขียนที่เราดูหรือไม่ก็ระบายสีโคมอะนี่ว่าน่าจะ
จริง อ่า อ่าเออเออ
รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามาช่วงเทศกาลจริงๆที่อาจจะเป็นแบบทานาบาตะหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เนี่ยน่าจะจัด
อ่าเออจริงพวกอีเวนต์ญี่ปุ่นต่างๆเนาะ
เฮ้ยแกฉันว่าถ้าทีเนี้ยแบบจัดอีเวนต์แบบว่าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบเลิศ
เออ
เนาะ
นะ แบบแล้วก็เอาการ์ตูนตัวการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย คือ
คือแต่ฉันจะชอบตรงที่ ตรงนี้มันก็เป็นที่เดิม
อ่าเอาใช่
เลยอ่ะแบบหมายถึงว่า
เออใช่
ที่มันเคยเป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นก็คือตรงนี้เลยอะไรเงี้ย
อืม เหมือนกัน
รู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกได้เยอะมาก
ถ้ารู้สึกว่าเรายังอินอยู่ในที่ที่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วเราก็ไปกันต่อที่ร้านอาหารชื่อบ้านเพลินวิว แต่ร้านเปิดเพลงเพราะๆคอไว้ตลอดเลย ซึ่งเราไม่อยากติดลิขสิทธิ์ตั้งแต่ EP ที่2อะแก
รีวิวร้านเมื่อกี้คือให้เลยผัดสามเหม็น
อืมเอออร่อยจริง
เต็ม10คือกุ้งสดสตอมัน ผัดมาดีรสชาติโอเคแล้วแกงเหลืองไข่ปลาริวกิว
อืม
ข้าวมะพร้าวอ่อนอันนั้นคือ อาจจะเผ็ดไปหน่อยเผ็ดโดดไปหน่อยสำหรับเราเลยแบบจี๊ดจ๊าดมาก ส่วนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือห่อหมกมะพร้าวอ่อน
เออ
อันนั้นก็ครีมมี่ดีเบาๆกินได้ เรื่อยๆแต่ว่าให้พวกกุ้งกับปลาหมึกเยอะมาก
เยอะ
คือให้เยอะมากแล้วก็ไอ้พวกแบบปลาหมึกหรือกุ้งอ่ะตัวใหญ่มากแล้วก็ให้แบบจุกมาก
ที่ชอบ ที่ชอบคือปลาหมึกผัดไข่เค็มอ่ะ
เออแต่อร่อยนะปลาหมึกผัดไข่
อ่
แล้ว
เค็ม
า
ปลาหมึกแบบบรึ้มอ่ะ
จากใจคนที่ไม่ค่อยกินของทะเล
อุ้ย
ร้านนี้โอเคเลยอร่อย
รวมทั้งหมดแล้วอ่ะมัน 1,370 บาท
1,300กว่า
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ 1370
กับ กี่จานวะหกจาน
หกจาน
หกจานข้าว
หกจาน
ข้าว
สอง
ข้าวสอง
สองโ
โถ
โถ
ถ
หารมาตกคนละ270กว่าบาทแล้วก็ ถ้าใครที่แบบไม่ได้ชอบอาหารโดดอ่ะก็จะเหมาะหน่อยมันจะไม่ได้แบบรสจัดมากอะไรเงี้ย
เออ เอ้ยแต่เรื่องบรรยากาศให้เขาเลยนะคือตอนแรกไปอ่ะมันก็จะแบบแดดอยู่ใช่ไหมเขาก็จะปิดพวก
อืม ผ้าลมผ้าใบ
ผ้าใบแต่พอเปิดผ้าใบอ่ะคือวิวสวยมากแล้วก็เขาเปิดผ้าใบข้างบนด้วยคือไปนั่งช่วงเย็นๆอ่ะถ้าช่วงประมาณ5:30อ่ะคือเลิศเลย
อืม จริง
แต่ติดอยู่เรื่องเดียวเลยคือพนักงานเนี่ยร้องคาราโอเกะแล้วไม่ชวน
คือบริการดีนะคือเราสามารถสบตาได้ทุกคนเลยคือเขาพร้อมจะชาร์จเราว่าเออเอา
จริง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  ใช่
อืม
อะไรเขาอะไรคะแต่ว่าเขา
ไม่ชวน
ร้องคาราโอเกะไม่ชวน
เออคือมันต้องชวนกันไหมคาราโอเกะเนี่ยทำกันแบบนี้ไม่ได้
ทำไมทำกันอย่างนี้วะ
จ้ะ
เริ่มเหม็นแล้วล่ะคืออันเนี้ยตัวข้างบนอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบ feel พุดดิ้งกาแฟ ส่วนอันล่างอ่ะเหมือนเค้กกาแฟที่ค่อนข้างเข้มเขาก็เลยต้องกินกับครีมขาวๆนี้แล้วก็ มันจะได้พอดีกันแล้วก็อันนี้หวาน
ชาไทยอ่ะ ถ้าใครจะสั่งอ่ะ สั่งหวานปกติหรือหวานมากไปเลย เพราะสั่งหวานน้อยอ่ะมันเออมันติดขมมากเลยแหละคือ
ๆมันขมปะ
อืม
ชาไทยแท้ๆแบบร้านเขามี limit ความหวานที่ คำว่า100%เขาแบบมันสำหรับกูมันน่าจะไม่ได้หวานเหมือนร้านทั่วไปปะอันนี้
อืม
อืม
100%ใช่ไหม
อืม
อืมแต่เข้มนะ
นี่ก็100%แต่ไม่หวาน
อาจจะ100%ที่นี่อาจจะเป็น feel ประมาณแบบรักสุขภาพมาแล้วอะ
อ่า
75% 80%ของร้านทั่วไปอะไรเงี้ย
เออนี่ว่าสักประมาณ 75
แต่มันก็ลูกกลมๆดีนะ
เออแต่อร่อยไหมอร่อย
คือรสมันกลมกล่อมอร่อยแต่ว่าแบบคือฉันอยากสั่งหวาน120อ่ะ
อืม ฉันอยากหวาน 150
สำหรับร้านนี้นะ สำหรับร้านเออหวาน105อะไรเงี้ย
แต่พูดจริงๆว่าร้านอะน่ารักมากอันเนี้ยคือเหมือนไว้แบบ ไว้เพื่อนต่างประเทศที่ชอบชวนเพื่อนมากินข้าวเย็นตอนแบบที่ต่างบ้านอะ
อืม
ประเทศอะไรอะ แล้วตอนพระอาทิตย์ตกอะ
โอ
สวย้มากสวยมากสวยมากก็เหมือนว่าสวยมาก
สวยมาก จังหวะนี้ต้องใส่ฟุตที่ Pingpong ถ่ายเมื่อกี้
ปัง
อินเสิร์ตเข้า
ครับพี่ ได้ครับ
ทริปอยุธยานี้ก็คือครบรสอิ่มบุญอิ่มใจได้เสพบรรยากาศดีๆไปพร้อมประวัติศาสตร์จริงๆและสิ่งที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยคือเทปนี้เรามีสปอนเซอร์แล้วจ้า จากพี่บี AB Minimart ไม่ว่าเราจะวกวนไปทางไหนเขาก็ไปกับเราแล้วก็ทริปหน้าจะไปโผล่ที่ไหน ไว้เจอกันงวดหน้าจ้ะ